โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่นิยมดูช่อง ENZollo Channel ด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับเกม Poke Saga เป็นเกมที่เก่าแล้วแต่ว่าเห็นว่ามันสนุกเลยอยากเล่น อ่า วันนี้เรามาลุยด่านกันนะครับ ซึ่งผมได้อัดไปแล้วแหละ แต่ว่ามันเสียงดังนะเลย คิดว่าจะมาอัดใหม่ อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สองผมว่าจะเติมเงินนะครับ เติมเงิน ไหนละ เติมครั้งแรก นี่ไง ซุยคูนะ รอ อี พี ที่สองนะ เดี๋ยวเติม แต่ อี พี นี้เรามาผจญภัยกันไปก่อนเลย ด่านพวกนี้ผมผ่านมาแล้วนะ อี พี ที่หนึ่งเนี่ย น่าเสียดายมากเลย เสียงมันดังอะ เสียบไมค์ไม่เข้า ไม่ได้ยินเสียงพูดด้วย ไม่เป็นไร เรามาเริ่มใหม่กัน โอเค ไปกัดมัน เจ้าหนูน้อย ยิง ตัวตรงกลางนะครับ จะโดน damage เยอะที่สุด ส่วนตัวแพ้ทาง ฝั่งตรงข้ามเขาก็จะตีตัวที่เขาชนะทางนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเน้นตรงกลางกัน ยิงตัวนี้ไป โอ้โห เจ็บ เจ็บอยู่นะ เฮ้ย อิโตคังเอะ อิโตคังเอะฉันตายแล้ว ไม่เป็นไร ยังได้สี่ดาวเหมือนเดิม โอเค ลุยกันต่อ ไปที่ด่านป่าหมองนี่แหละ เอาให้จบเลยนะ เฮ้ย มันโจมตีเรามาแล้ว กัดมัน นั่นแหละ ท่าหมู ฉีดน้ำ เห็นแกฉีดน้ำแล้วฉันอยากเล่นสงกรานต์มากเลยนะเจ้าเป็ดเอ๋อ นี่ ยิงไป นะ ยกที่สอง ตัวนี้ เฮ้ย เอ้ย อุ้ย อุ้ย ตีแรงมาก โอ้โห ฉีดตัวที่กำลังจะตายก่อนเพื่อนเลย อย่าให้มันได้ตี เอ้ย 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 กัดมัน เอาพลังจิตทุบหัว กัด เฮ้ย ด่านนี้ไม่ได้ ไม่ได้สี่ดาวแล้วสิ อ่ะ เป็นไง จนกว่าสีได้ สี่ดาวนะ เราไม่ยอมนะ เราบ่ยอมนะ ไปด่านต่อไป ด่านหินแบบนี้เนี่ยมันต้องใช้ตัวน้ำ แต่เอาแมลงกัดไปก็เจ็บเหมือนกัน โอ้โห ด่านนี้มีสองยก ฉีดไปก่อนเลย อุ้ย อุ้ย โดนอีกแล้ว กัดมัน นั่นแหละ ยิง โอ้โห โอ้โห เจ็บ เจ็บ ยิง เอ้ย นี่ เอาไว้กัดไม่เข้าเลย ตึม โอเค มาด่านต่อไป อุ้ย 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 โอ้โห โอ้โห กัดมัน อย่าปล่อยให้มันลอยนวล ยิงมัน นี่ เป้าหมายเดียว ฉีด โอ้โห ฮีโตคังงี้ เอ้ย โดน damage เยอะมาก กัดมัน ยิง ฉีด เอ้ย โดนตบ แก บังอาจ บังอาจ ไม่ โอเคครับ เรามาลุยกันต่อไปเลย มา กัดแมว นั่นแหละ ยิงไฟบรรลัยกัน ฉีด ครั้งนี้มีสามรอบ ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะ ตูม โอ้โห โอ้โห เจ็บ เจ็บ เอ้ย อีโตคังเงโดนตีอีกแล้ว เออ โอ้โห โอ้โห แข็งตัว เออ เอ้ย ฉีด ฉีดตัวนี้ ฉีด เอ้ย เอ้ย ติดพิษ กัดมัน ยิงไป เออ ฮีโตคังเฮ ยิง ยิงไทแรโนซอรัส เออ โอเค จะได้แล้ว ด่านรองสุดท้าย มามามา กัดมัน นี่ โอ้โห เจ็ดสิบแปด เขาเยอะมากเลย นี่ ฉีดไป กัดมัน นั่นแหละ เอ้ย หลีกได้ หลบหลีกได้ ฉีด เอ้ย เจ็บไหม เจ็บไหม โอ้โห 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 ทำไรก็ นี่ เออ เออ โดนท่ากลุ่ม ฉีดน้ำเข้าไป โอ้ย น้ำเข้าตาตายเลยเห็นไหม โอ้โห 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 แย่แล้ว แย่แล้ว ฉีด นั่นแหละ สี่ดาว เจ๋งเปล่า มา ด่านสุดท้าย ชิง กัดมัน นั่นแหละ เอ้ย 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 ดาเมจรุนแรง ฉีด กัด เอ้ย ฮิโตคางิโดนคนเดียวเลย เฮ้ย ธาตุไฟตีธาตุหินเข้าด้วย กัดมัน เออ บูม ฉีด กัด เอ้ย ฮิโตคางิ ตายแล้ว เอา ไป เฮ้ย เฮ้ย กัดมัน ท่าน้ำ ฉีดไป กัดมัน ฉีดน้ำ เอ้ย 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 กัดไป ทุบ ตืบ เอ้า ไม่มีผล อย่างนี้ก็ได้สามดาวดิ นี้ก็ได้สามดาวดิ โอเค สามดาวไม่เป็นไร ไปหาหัวหน้าธาตุไฟ อ้าว สวัสดี อ่ะ รับไป เวลอัพเร็ว เย้ สุดยอด เอาพาหนะไปนะ นี่คือพาหนะของเรา ฝึกรวดเร็วไปเลย เย้ หาหัวหน้าธาตุไฟ เสร็จแล้ว เลี้ยงดูให้ดีนะ งั้นเราจะมาจบ อี พี ที่หนึ่ง โดยการวิวัฒนาการฮิโตคังเงะ เป็นลิซาโด ลิซาโด ฉันเลือกนายแล้วนะ วิ่ง อ้า ลิซาโด ลิซาโด หวังว่านายจะแข็งแกร่งใน อี พี หน้านะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบ อี พี ที่หนึ่งเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย